อืม ช่วงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดูดีขึ้น อืม คุณอยากจะก้าวหน้า คุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณคิดคุณฝันไว้ให้เป็นจริง อ่า วันที่เก้า เดือนเก้านะคะ ได้บ่งบอกว่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีที่คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณ สิ่งที่สวยสดงดงามกว่าปัจจุบันนะคะ คุณตั้งใจอยากจะทำ คุณจะทำมันได้สำเร็จไหม ว้าว ไพ่ใบนี้นะ เป็นไพ่เทียนนะ เทียนที่มีแสงสว่าง เพราะฉะนั้นคุณจะได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณคิดคุณฝันนะคะ ในวันที่เก้า เดือนเก้านี้นะคะ ซึ่งเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับคุณค่ะ คุณจะทำได้สำเร็จด้วยนะคะ อืม นะ ความหลังอะไรเก่าๆนะคะ สิ่งที่มันทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะ คุณก็จะล้างนะ ล้างความหลัง ล้างความเหงาเศร้าสร้อยอะไรในชีวิตของคุณนะ ความที่มันไม่แฮปปี้ ไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ คุณตั้งใจจะล้างมันออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วคุณ จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ให้กับชีวิตของคุณ ในวันที่เก้าเดือนเก้านี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าเป็นต้นไป คุณจะมีเกณฑ์ได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรม หรือไม่ก็นะไปไหว้พระไปขอพร ไปตั้งใจทำความดีนะคะ เริ่มตั้งใจทำความดี สร้างบุญสร้างกุศลสร้างงามความดีนะ ถือศีลห้าละบาปนะคะ โอ้คุณจะเริ่มทำสิ่งดีๆ แล้วคุณก็จะทำได้สำเร็จนะคะ แล้วจะได้ทำบุญด้วยนะนะ แล้วก็เข้าหน้ากฐินแล้วนะ หลังจากวัน คือตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้าเป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะดีขึ้น คุณจะได้พบเจอทางแสงสว่างของชีวิตนะคะ คุณจะได้เดินทางในสายที่เป็นกระแสแห่งบุญนะคะ แล้วบุญเนี้ยนะก็จะหนุนดวงชะตาของคุณนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ที่เป็นสิ่งดีในทางชีวิตของคุณนะ อ่า โอ้โห ได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินเลยค่ะ สำ